กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องยี่โถสตอรี่นะคะ ตอนที่ 5 เรื่องซาตานทวงสวาท ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ไอ้หมอนั่นตามลูกมาถึงที่นี่เชียวหรือยายเม หรือว่าลูกชวนมันมา นายชำนาญเอ่ยถามบุตรสาวด้วยน้ำเสียงที่เข้มจัด ซึ่งบอกถึงความไม่พอใจสุดขีด คุณพ่อคะ บ้านของแอนโทนีเขาก็มีอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วยังไง ลูกก็เลยกลับมาพร้อมมันเลยใช่ไหม พ่อเคยสั่งไว้ว่ายังไง จำได้หรือเปล่า หนูกับแอนโทนีเราเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ เมย่าตอบกลับด้วยเหตุผลของตัวเอง แต่ไอ้หมอนั่นมันคิดกับลูกแบบนี้หรือเปล่า ลูกกล้ารับประกันกับพ่อไหมว่ามันไม่ได้คิดอะไรกับลูกสาวของพ่อ แล้วไอ้ที่มันมาตามหนูด้วยต้อยแบบนี้ คนอื่นเขาจะคิดยังไงกัน คิดยังไงก็เรื่องของเขาสิคะ จะไปแคร์คนอื่นทำไมกัน ถึงหนูจะคบหากับเขาอยู่ แต่หนูกับเขาก็ไม่เคยทำอะไรเสียหายเลยนะคะ จะรอให้มันเสียหายก่อนหรือยังไงกัน ถึงได้มานั่งคิด ผู้เป็นพ่อเริ่มเสียงดังขึ้น ตามลำดับของอารมณ์โกรธ และเป็นจังหวะเดียวกันกับแขกของบ้านที่หญิงสาวไม่อยากเจอหน้าก็โผล่เข้ามาพอดี เขาไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟัง แต่มันเดินเข้ามาได้ยินเอง เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ไบรอันก้าวเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ถึงใจจะไม่อยากมา แต่ก็ไม่อยากพลาดโอกาสใกล้ชิดตัวก่อกวน ผู้หญิงที่เขามั่นใจว่าเพิ่งได้จูบแรกของเธอตั้งแต่เมื่อวาน เหมือนจะคอยรังควานจิตใจของเขาไม่หยุดหย่อน จนเขาต้องรีบตื่นตอนเช้าและรีบบึ่งมาหาเธอ อ้าว ตาไบรอัน มาถึงเมื่อไหร่ลูก นางดวงสมรเอ่ยทักผู้มาใหม่เป็นคนแรก เนื่องจากนั่งฝั่งตรงข้ามพอดี เพิ่งมาครับ ขอโทษด้วยที่ผมเสียมารยาท เขาหมายถึงการแอบฟังเรื่องเมื่อครู่ ไม่ใช่สิ เขาไม่ได้แอบฟัง แต่เขาได้ยินโดยบังเอิญต่างหาก ไบรอันเถียงตัวเองในใจอย่างไม่ยอม นั่งก่อนสิลูก ทานอะไรมาหรือยัง นายชำนาญเป็นฝ่ายสงบสติอารมณ์เพื่อหันมาพูดคุยกับชายหนุ่มที่มาใหม่ ยังครับ ว่าจะมาฝากท้องที่นี่สักมื้อ ได้สิจ๊ะ สมใจขออาหารเช้าให้คุณไบรอันอีกที่สิ ค่ะ คุณผู้หญิง พอพ้นร่างของแม่บ้านไป ไบรอันจึงเบนสายตาคมมาทางหญิงสาวที่มองอยู่ทันที จึงได้ทันเห็นสายตารังเกียจของเธอที่มีต่อเขาอย่างปิดไม่มิด ซึ่งเขาก็ทำเป็นไม่สนใจ ตอนนี้เขายังทำอะไรเธอไม่ได้ เพราะอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ รอให้อยู่ด้วยกันสองต่อสองก่อนเถอะ เขาจะทำให้เธอเลิกมองเขาแบบนี้ไปตลอดกาล ไม่นะไบรอัน เมย่าเป็นผู้หญิงของเอเดน ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งญาติของนาย อย่าคิดที่จะทำอย่างนั้นกับเธอ ซึ่งกำลังจะเป็นสมบัติของเอเดนเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วนายกับเอเดนจะเข้าหน้ากันไม่ติด สาเหตุเป็นเพราะชอบผู้หญิงคนเดียวกัน ไบรอันรีบสลัดความรู้สึกทุกอย่างออกไปจนหมด เริ่มต้นรับประทานอาหารของตัวเองต่อไปเงียบๆ ทางด้านเมย่ารู้สึกไม่ดีที่เห็นอีกฝ่ายมาปรากฏตัวแต่เช้าของวันนี้ เขามาทำไม เขายังมีธุระอะไรที่บ้านของเธออีกอย่างนั้นหรือ ถึงได้เสนอหน้ามาแต่เช้าตรู่แบบนี้ ช่างเถอะ จะมาทำไมของเขาที่นี่ก็ช่าง ประเดี๋ยวเธอก็จะออกไปแล้ว ไม่มาทนมองหน้าและสายตาเป็นประกายของเขาแบบนี้หรอก แต่ถึงจะทำใจให้สบายอยู่อย่างนั้น เมย่าก็ไม่สามารถลบภาพเหตุการณ์วาบหวามเมื่อเย็นออกไปจากใจเธอได้เสียที กลับกันมันยิ่งลอยวนเข้ามาตอกย้ำเหมือนกลัวว่าเธอจะลืม รสชาติจากปลายลิ้นสากอุ่นร้อนของเขา ยังตราตรึงย้ำเยือนเหมือนเตือนให้เธออย่าเลิกจดจำ ยิ่งห้ามก็เหมือนภาพเหล่านั้นก็ยิ่งกลับมา เมย่าจำต้องยกมือขึ้นเช็ดริมฝีปากของตัวเองอีกครั้งอย่างลืมตัว หวังจะให้คราบความซาบซ่านจากริมฝีปากและรูปของเขา จางหายไปจากความทรงจำของเธอตลอดกาล และท่าทีเหล่านั้นหาได้พ้นไปจากสายตาคมของคนที่มองอยู่ไม่ ชายหนุ่มลอบยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ ทันทีที่สบตาหวานระยิบของเธอที่เผลอช้อนขึ้นมาสบตา จากนั้นก็รีบหลบฉากเสมองไปทางอื่นแทน ราวกับกลัวว่าเขาจะรู้และจับได้ว่าก่อนหน้านั้นเธอกำลังคิดอะไรอยู่ วันนี้จะพาน้องไปเที่ยวไหนล่ะ ไบรอัน นายชำนาญถามลูกชายเพื่อนเมื่อจบสิ้นอาหารเช้าของวันนี้ คำถามนั้นจากบิดาเรียกใบหน้าของหญิงสาวที่ก้มนิ่งอยู่นาน ให้เงยขึ้นมองคนพูดอย่างไม่เข้าใจ น่าจะเป็นแถวปริมณฑลละค่ะก่อนละครับ รู้จักที่ใกล้ๆก่อนวันหลังค่อยไปไกลๆ ก็ดีนะ ดวงหน้าหวานเลื่อนมาทางผู้เป็นแม่ นี่อย่าบอกนะว่าบิดาของเธอให้ผู้ชายคนนี้มาเป็นคนพาเธอไปเที่ยวตลอดเดือนที่พักที่นี่ ไม่นะ เมย่าร้องอย่างรับไม่ได้ หนูไม่ไปกับเขาหรอกค่ะ เธอสวนทันควัน ยายเม ผู้สูงวัยทั้งสองต่างประสานเสียงดุลูกของตัวเองออกมาพร้อมกัน เมย่าหันไปมองตามเสียงนั้น หลังจ้องตาคมของอีกฝ่ายอยู่นาน หนูไม่ไปกับเขานะคะ คุณพ่อ คุณแม่ มีเหตุผลไหม ผู้เป็นพ่อถามออกมาด้วยความไม่ชอบใจเอาเสียเลย ส่วนหญิงสาวนั้นไม่สามารถหาเหตุผลที่ดีมาหักล้างได้ จึงนิ่งเงียบเพราะรู้สึกอับจนด้วยคำตอบ จนคนเป็นพ่อและแม่ต้องลอบถอนใจออกมาเบาๆพร้อมกัน หลังสบตากันได้ไม่นาน ถ้าหนูไม่มีเหตุผลที่ดี ก็อย่ามาดื้อแพ่งกับพ่อ นายชำนาญติงบุตรสาว แต่หนูมีคนที่จะพาไปแล้วค่ะ เธอตอบในที่สุด และคิดว่าป่านนี้แอนโทนีคงกำลังเดินทางมาที่นี่ หลังจากบอกสถานที่ที่ตั้งบ้านของเธอ เธอคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องยาก ที่คนมาประเทศไทยบ่อยๆอย่างแอนโทนีจะหาบ้านเธอไม่เจอ ใคร ไอ้หมอนั่นน่ะเหรอ ค่ะ พ่อไม่อนุญาต ที่กับผู้ชายคนนี้ คุณพ่อกลับอนุญาต แถมยังไม่ว่าสักคำ แต่กับแอนโทนีทำไมคุณพ่อถึงชอบตั้งแง่กับเขานะคะ ทั้งที่เขาก็ดีกับหนูทุกอย่าง แถมยังไว้ใจได้ด้วย หนูพูดยังกับพี่ไบรอันไม่น่าไว้ใจอย่างนั้นแหละ ก็มันจริงนี่คะ เธอตอบทันควัน มองสบตาคมที่จ้องเธอมันวับ เพียงนิด แล้วรีบดึงกลับมาทันควัน ยายเม หนูสัญญากับแม่แล้วนะ ผู้เป็นแม่เอ่ยตักเตือน เมื่อเห็นบุตรสาวเริ่มทำตัวไม่น่ารักอีกหน ทั้งที่รับปากเอาไว้แล้วเมื่อคืน ขณะที่คนถูกปราม กลับทำได้แค่เพียงเก็บอาการไม่พอใจนั้นซ่อนไว้ในอก เธอแทบจะนับ1 ถึง 100ในใจต่อไปไม่ไหว ที่ต้องทนให้บุปการีทั้งสอง มอบหมายงานบางอย่างที่เธอไม่ชอบเอาเสียเลยให้ กับคนอันตรายตรงหน้า ที่ชอบทำตาเหมือนสาแก่ใจ ที่เธอโดนผู้เป็นพ่อกับแม่ดุ เอาได้หลายครั้งหลายครา เป็นเพราะเขาทำให้บิดามารดาของเธอ มองเธอเป็นคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ แต่ คุณแม่คะ สัญญาต้องเป็นสัญญาไม่ใช่เหรอ คนเป็นแม่ท้วงติง และเมื่ออีกฝ่ายพูดแบบนี้อีกมา ผู้เป็นลูกสาวจะทำอะไรได้ นอกจากนั่งนิ่งๆ แล้วให้ท่านทั้งสองบงการ ท่ามกลางความไม่พอใจของใครอีกคนที่มองอากับกิริยาของเธออยู่ตลอด และรอที่จะทำอะไรบางอย่างที่เธอกลัวอย่างใจเย็น ดังคลื่นใต้น้ำ ที่รอเวลาอันเหมาะสมและสาดซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรง นี่ก็สายมากแล้ว พาน้องไปเถอะ เดี๋ยวเดือดจะร้อนมากไปกว่านี้ ครับ ทันทีที่ผู้เป็นพ่อเปิดทาง ไบรอันก็ลุกจากที่นั่ง มาเดินมาหยุดยืนอยู่เบื้องหลังของหญิงสาว เพื่อรอดึงเก้าอี้ที่เธอนั่งอยู่ออกอย่างที่สุภาพบุรุษคนหนึ่งควรทำ ซึ่งก็เป็นที่ประทับใจของเจ้าของบ้านที่มองอยู่จนต้องลอบยิ้มออกมาด้วยความพอใจ พี่เขารออยู่นะ นางดวงสมรกระทุ้งบอกอีกรอบ เมื่อเห็นลูกสาวยังคงเลือกที่จะนั่งนิ่งอยู่ ซึ่งก็ได้รับเสียงถอนหายใจออกมาเป็นคำตอบ พร้อมกับร่างสวยที่ลุกขึ้นยืนเร็วๆแรงๆ จนเก้าอี้ที่เธอนั่งกระแทกไปข้างหลัง และชนเข้ากับร่างสูงที่ยืนอยู่เต็มแรง อย่างไม่รักษามารยาท นางดวงสมรอ้าปากค้างพร้อมกับยกขึ้นมือขึ้นทาบอกของตัวเอง ตกใจและคาดไม่ถึงกับกิริยาของบุตรสาว ที่ทำตัวเหมือนไม่ได้รับการอบรมมาเยี่ยงนี้ เอ๊ะ ขอโทษนะคะ รอยยิ้มสมใจบริเวณมุมปากสีสวย ที่เห็นเพียงเสี้ยวด้านข้างของเธอ ทำให้คนรออยู่เบื้องหลังขบกรามแน่น และพยายามซ่อนความโกรธเอาไว้ ที่แผ่นหลังบอบบางของเธอ โดยไม่ยอมให้คนเป็นเจ้าของบ้านรับรู้ เขายังมีเวลาอีกถมเทที่จะปราบพยศคนตรงหน้า รอให้ถึงเวลานั้นก่อนเถอะ เขาคิด คุณแม่คะ ถ้าแอนโทนีมาถึงช่วยบอก มันจะกลับบ้านของมันทันทีที่มาเหยียบที่นี่ คุณพ่อคะ แอนโทนีเข้ามาดีนะคะ แล้วยังไง พ่อต้องปูพรมแดงรอรับมันเลยไหม ผู้เป็นพ่อพูดประชด เมย่าพ่นลมหายใจออกมาแรงๆ ไปต่อไม่เป็น ก่อนจะก้าวออกไปจากห้องอาหารอย่างไม่คิดจะพูดอะไรอีก โดยมีร่างของคนที่ชอบมากวนใจเธอเดินตามมาติดๆ เราจะไปที่ไหน เธอหันมาถามเสียงห้วน หลังหยิบเครื่องมือสื่อสารขนาดเล็กมาถือไว้ในมือ ไบรอันอ่านเกมออกในวินาทีนั้น เขาไม่ใช่คนโง่ที่จะมองไม่ออกว่าเมย่ากำลังคิดจะทำอะไร เธอกำลังรอข้อมูลจากเขา เพื่อที่จะโทรไปบอกไอ้หน้าอ่อนตัวนั้นให้ตามมา และแน่นอน เขาไม่ยอมเป็นคนโง่ในสายตาใครง่ายๆแน่นอน โดยเฉพาะกับผู้หญิงตรงหน้า ไปถึงก็รู้เอง ขึ้นรถสิ เขาสั่งเสียงเข้ม ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ยอมทำตาม ไม่ คุณต้องบอกฉันมาก่อน ไว้ไปถึงที่ ผมสัญญาว่าจะบอกคุณทุกๆอย่างที่คุณอยากรู้ แต่ตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกว่าจะพาคุณไปที่ไหนก่อนก็เท่านั้น ไว้ขับรถไปเรื่อยๆ นึกขึ้นได้ค่อยแวะจอดเที่ยวก็แล้วกัน ดีไหม ไม่ดี คุณจะพาฉันไปไหน ฉันจำเป็นต้องรู้ชื่อสถานที่ของมันก่อน ไม่งั้นฉันไม่ขึ้น หญิงสาวพูดพร้อมกับกอดอก และมันก็ทำให้คนจ้องมองอยู่ก่อน อยากทำตัวเป็นมือข้างของเธอเสียเหลือเกิน ที่ได้มีโอกาสแนบชิดกับความอวบอิ่มที่เขาสัมผัสมาบ้างแล้ว และรู้ว่ามันเต็มไม้เต็มมือเขาแค่ไหน ขึ้นรถไปดีๆ ไม่ได้ งั้นผมก็คงต้องบังคับกันตรงนี้ล่ะ ขายาวก้าวเข้ามาหาเธอมากขึ้น อีกฝ่ายขยับถอยด้วยความตกใจ และรีบขึ้นไปนั่งบนรถอย่างรีบเร่ง พร้อมสาปแช่งเขาต่างๆนานาไปตลอดทาง ขณะที่รถเคลื่อนออกมาด้วยท่าทางอารมณ์ดี จนน่าหมั่นไส้ เป็นยังไงบ้างวะเพื่อน อเล็กรีบโทรมาสอบถามเพื่อนรัก หลังกะเวลาได้พอประมาณว่าหนุ่มสาวออกไปจากบ้านเพื่อนของตัวเอง จึงรีบโทรมาหวังจะได้รู้ความเคลื่อนไหวด้วยความตื่นเต้น ก็ไม่ยังไงล่ะแก ฉันมองไม่ออกเลยวะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ อเล็กถามกลับไปพร้อมหันมาทางภรรยาที่นั่งฟังการสนทนาอยู่ข้างๆ ก็ยายเมย์ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าลูกชายนายเท่าไหร่ ได้ยังไงวะ เจ้าหมอนี่มันเสน่ห์แรงจะตาย สาวที่ไหนเห็นมันก็ตกหลุมรักและชอบมันทั้งนั้น แล้วทำไมหนูเมย์ถึงเป็นตรงกันข้ามล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ที่เห็นเห็นเหมือนจะไม่ไปไม่รอดแน่ นายชำนาญเริ่มถอดใจ ขณะที่คนปลายสายยังไงก็ไม่ยอมละความพยายาม ตกลง หนูเมย์มีแฟนแล้วหรือยัง ยังไม่มีเว้ย แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือมีไอ้หนุ่มตาน้ำข้าวคนหนึ่ง บินตามลูกสาวฉันมาต้อยๆ และบุกมาถึงบ้านเมื่อครู่นี้ แต่ฉันไล่ตะเพิดกลับไปแล้ว จะทำยังไงดีวะ ไม่ใช่แฟนลูกสาวนายแน่นะ 1,000,000%แล้วท่าทางลูกชายฉันล่ะ เป็นยังไงกับลูกสาวนายบ้าง ก็ดูนิ่งๆ ตาไบรอันเป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ ฉันอ่านยากว่ะ บุคลิกลูกชายนาย ยายเมย์ซะอีกที่ดูง่าย ขานั้นไม่ชอบก็แสดงออกมาจนชาวบ้านชาวช่องรับรู้กันหมด แต่ถ้าจะให้เดา ดูจากสายตาที่เย็นชา ฉันคิดว่าตาไบรอันก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับลูกสาวของฉันสักเท่าไหร่หรอก แต่ก็แค่เดาเอานะ บอกแล้วว่าฉันอ่านใจใครไม่ค่อยเป็น ยกเว้นลูกกับเมียตัวเอง ไม่เป็นไร ไว้วันไหนว่าง ฉันจะให้ตาไบรอันพาหนูเมย์มาที่บ้านฉัน ฉันละถนัดนักละไอ้เรื่องจับพิรุธคน โดยเฉพาะลูกของตัวเอง ที่ปากแข็งซะยิ่งกว่าก้อนหินที่ฝังอยู่ในดินนับล้านปี นายก็จัดการไปเลยก็แล้วกัน ว่าไงก็ว่าตามกัน ตกลงนายยังอยากได้ลูกชายของฉันเป็นลูกเขยอยู่ใช่ไหม แน่นอนสิวะ แล้วนายล่ะ อเล็กซ์ ยังอยากได้เรเม เป็นว่าที่ลูกสะใภ้อยู่หรือเปล่า นายชำนาญ แยบถามกลับมาบ้าง แต่ก็ต้องยิ้มกว้างอย่างชอบใจ เมื่อได้ยินประโยคถัดมา ปลื้มตั้งแต่ยังไม่เกิด พอใจหรือเปล่าว่าเพื่อน สำหรับประโยคนี้ แน่นอน แต่ถ้าจะให้ดี ฉันอยากให้ครอบครัวนายได้สัมผัสตัวเป็นๆ และพูดคุยกับเธออย่างเป็นทางการเสียก่อน จากนั้นก็ตัดสินอีกทีว่า เยเมเป็นยังไง ก็ยังไม่สายนะ โอเค ฉันจะรอไอ้ลูกชายฉันพาหนูเมเข้ามาบ้านก็แล้วกันนะ แล้วนายจะหลงรักลูกสาวของฉัน อเล็กซ์ เยเมน่ารักมากๆ ฉันไม่ได้ยกยอปอปั้นลูกสาวของตัวเองหรอกนะ แต่เธอเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉันกล้ารับประกัน แต่ที่แสดงออกกับลูกชายนายไปแบบนั้น ฉันเองก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เยเมรู้สึกติดลบกับตราไบอันขนาดนี้ เห็นคุณดวงสมรเล่าว่า หลังทั้งคู่กลับมาจากสนามบินด้วยกัน ก็มีท่าทีแปลกๆปั้นปึงตึงตังกันมาตลอดเวลา แถมลูกสาวฉันยังไม่ยอมร่วมวงกินข้าวด้วย นายว่ามันแปลกๆไหมวะอเล็กซ์ อเล็กซ์ใช้ความคิดตาม ก่อนจะแย้มรอยยิ้มออกมาอย่างผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน แถมเขายังรู้จักนิสัยเจ้าลูกคนนี้ดีพอสมควร เมย่าสวยน่ารักขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะเกลียดขี้หน้ากันทั้งที่ยังไม่ทันทำอะไร นอกเสียจากลูกชายเขาจะมือไวใจเร็ว หรือไม่ก็ไปทำอะไรจนสาวเจ้ารับไม่ได้ ถ้าเป็นข้อนี้ก็พอจะมีเค้าของความเป็นไปได้ขึ้นมาบ้าง ที่เมย่าจะไม่อยากอยู่ใกล้ผู้ชายมากเสน่ห์อย่างไบรอัน หรือว่า นายชำนาญพูด รู้สึกเป็นห่วงบุตรสาวของตัวเองว่าจะเสียเปรียบ ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแก แต่อาจจะมีเล็กๆน้อยๆตามประสาคนหนุ่มที่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคู่หมั้นของตัวเอง จนเผลอตัวใช้สิทธิ์และแสวงหากำไรออกไปก็เป็นได้ อ้าว ตาไบรอันรู้แล้วเหรอ นายชำนาญโพล่งออกมาด้วยความตกใจ ความลับระหว่างครอบครัวให้เจ้าตัวรับรู้ได้แล้วเหรอ อืม รู้แล้วล่ะ อเล็กเริ่มเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นกับบุตรชายให้อีกฝ่ายฟังอย่างละเอียดทันที นายชำนาญไม่ค่อยสบายใจนักที่บุตรชายของคนที่เขาสนทนาด้วยปฏิเสธบุตรสาวของเขาเสียงแข็งขนาดนั้น จึงโพล่งถามออกไป ยกเลิกก็ได้นะเว้ย ฉันไม่ได้ซีเรียส แต่ฉันซีเรียสว่ะ เพราะอยากได้ลูกสาวของนายมาเป็นสะใภ้ คนอื่นฉันไม่ต้องการ แล้วนายจะทำยังไง ฉันมีวิธีของฉัน และก็เชื่อได้ว่ามันจะสำเร็จ น้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นใจเอ่ยบอกคนเป็นเพื่อน ที่รอฟังแล้วใจชื้นขึ้นมามาก นายมั่นใจขนาดนั้น มั่นใจมาก 1,000,000%แล้วอเล็กก็เล่าแผนการของตัวเองให้เพื่อนรักฟังอีกรอบ ทั้งสองหัวเราะร่วนตามสาย ซึ่งก็เรียกรอยยิ้มจากภรรยาของทั้งคู่ ให้มองตามด้วยความอยากรู้มากขึ้น หลังจากที่วางสายปลายทางไป ทั้งสองก็ได้อธิบายทุกๆถ้อยคำสนทนาออกไปให้คนรักฟัง เห็นทีหนูเมจะเจอศึกหนักนะคะคุณ นางศรีนวลภรรยาของอาเล็กซ์กระซิบบอกสามี ตาไบอันลูกเราก็ด้วย สองคนนี้เขาเหมาะสมกันดีนะคะ อเล็กซ์ยิ้มรับให้กับคำพูดของภรรยา ตอนที่ 5 จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ